สวัสดีครับ เราก็มาดูบางช่วงบางเวลาบางตอนของช้างป่า เรื่องเล่าของช้างป่ามันมีมากมายนะในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องลี้ลับเรื่องเร้นลับเรื่องของไสยศาสตร์เรื่องของความเชื่อ เรื่องของการกำเนิดเกิดมาของช้าง นะตามลัทธิ ต่างๆนะมากมายมันมีเรื่องเล่ามากมาย แม้กระทั่งเรื่องของการสื่อกันทางกระแสจิตอย่างกรณีของไอ้งางอนกับพระอาจารย์ดนัยที่เขาใหญ่นะอันนั้นก็เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งนะสำหรับ คนที่เข้าไปมันเป็นเรื่องของเวรกรรมที่จะต้องมาประสบพบเจอกัน ทั้งๆที่อยู่ไกลกันคนละทิศคนละทางแต่ก็ยังมาต้องมาเจอกันนะมาประสบเคราะห์กรรมร่วมกัน นะฝ่ายหนึ่งจากไปฝ่ายหนึ่งก็ยังอยู่ สัตว์โลกทุกตัวล้วนมีกรรมเป็นของตนเองนะเป็นมีกรรมมาแต่กำเนิดเกิดมานะไม่ว่าจะ อยู่แห่งหนตำบลใดมันจะต้องมีเหตุ มีผลของมันที่จะต้องมาพบปะ กันจนได้นะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ การที่ มันจะมาพบปะกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันเกิดจากกรรมร่วมนะที่ได้ ก่อกันไว้นะในอดีตในปัจจุบันหรือในอนาคตนะมันจะต้องมาประสบพบเจอกันจนได้นะ ในช่วงนี้ <coughs> มันก็ใกล้ เวลาที่ช้างเขาจะต้องมาพบญาตินะ อีกไม่นาน อาจจะเป็นสักเดือนหน้านะเราก็อาจจะพบเจอช้างโขลงใหญ่กว่านี้นะครับ ที่จะเดินทางมาร่วมสมทบกันเพราะตอนนี้ ช้างโขลงนี้เนี่ยก็มีอยู่ประมาณสัก50ตัว ตอนนี้ก็หากินอยู่บริเวณ บ้านเสาหงนะบ้านเสาหงของอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี อีกไม่นานก็จะมีช้างอีกชุดหนึ่งซึ่งเดินทางออกจากวัดผู้ลังหมู ขึ้นมาทาง เส้นทางเขาลวกแล้วจะย้อนกลับมายังสวนป่าทอภูมิแล้วก็วนกลับไปทางบ้านผาอ้นโดยช่องทางนิไทยว่องแล้วก็กลับมารวมโขลงกันอีกทีหนึ่ง ก็ จากปีที่แล้วที่เราพบเขารวมโขงกันก็จะอยู่บริเวณ35ไร่หนองแดงนะคืออยู่หลังสำนักสงฆ์วัดถ้ำหนองแดง นะก็มารวมโขงกันไม่ว่าจะเป็นเจ้า ด่างเจ้าคิงของเจ้าสองรู นะก็จะมารวมกันอยู่บริเวณนั้น นะเมื่อ ปีที่แล้ว นะครับที่เราพบเจอ ตอนนี้มันก็ใกล้เวลาเข้ามาเต็มทีแล้วนะแล้วก็เริ่มมีช้างทยอยจากถิ่นอื่น เริ่มเดินทางเข้ามาก็ตอนนี้ที่กุแย่ก็มีนะที่กุแย่ ก็มีอยู่ชุดหนึ่งนะแล้วก็บ้านไร่ อีกชุดหนึ่งห้วยภูอีกชุดหนึ่ง แถวเขาลวกก็เริ่มทยอยลงมาในพื้นที่ของสวนป่าทองผาภูมิ อีกไม่นานก็จะมาพบกัน มันชีวิตของช้างป่าเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับชีวิตของมนุษย์บางเผ่าพันธุ์นะ ที่มันจะต้องมาพบปะ พูดคุยกันพบเจอกันแนะนำกันให้รู้จักตัวไหนเป็นลูกเป็นหลานเป็นบริวารเป็นเพื่อนเป็นฝูง เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ของโขลงมันก็จะต้องมารวมกันจากนั้นมันก็จะจากกันไปอีกทีหนึ่งนะแยกย้ายกันไป เมื่อถึง ปีมันก็จะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวอย่างหนึ่งของ ช้างป่าที่มันมี วัฒนธรรมและมีประเพณีของมันเองนะ ช้างป่าเนี่ยถ้าเปรียบเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยก็ไม่แตกต่างจากโรฮิงญานะปัจจุบันเนี่ยไปทางไหนก็โดนผลักดันโดนขับไล่ไสส่ง ไม่มีใครต้อนรับ ก็จะต้อนรับได้ยังไงก็เข้ามาในเขตพื้นที่ชุมชนนะ พอเข้ามาทีความเสียหายก็เกิดนะเป็นวงกว้างไปเรื่อย ในอนาคตนะหลังจากที่มัน ขยายเผ่าพันธุ์มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็ จะต้องกระจายตัวนะก็จะต้องแบ่งกันออกไปเป็นโขงเล็กโขงน้อยอาจจะมีช้างป่าเป็นของตนเองทุกหมู่บ้านนะหมู่บ้านไหนที่ไม่เคยมีก็อาจจะมีนะเพราะว่าช้างมันจะต้องหาอาณาเขต หาพื้นที่ในการแสวงหาอาหารเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยในแต่ละวันแต่ละวันนะ มันก็จะต้องกระจายกระจายไปเรื่อยๆดังนั้นผลกระทบมันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆแหละนะ การแก้ไขปัญหาช้างป่าบางทีเราก็ได้พูดคุยกับคนที่มีความรู้ความสามารถนะ มันก็เป็นวิธีการที่ดีนะแล้วก็น่าจะแก้ได้แต่ว่าความคิดต่างๆเหล่านี้มันถูกเก็บไว้เบื้องบนหมด นะคนที่มีอำนาจเขาเก็บไว้หมดเขาไม่ออกมาเผยแพร่แล้วก็ไม่คิดที่จะทำหรืออาจจะคิดจะทำแต่ยังไม่มีโอกาสยังไม่มีเวลา มันก็เลยยังไม่ได้ทำสักทีอาจจะเป็น ชาติหน้าก็ได้นะ <laughs> ที่จะทำนะชาตินี้อาจจะคิดไว้ก่อนแล้วก็รอชาติหน้าค่อยมาทำก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันก็เป็นปัญหาเรื้อรังมานานนะ ใครที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มีช้างก็จะไม่ค่อยรู้นะครับว่าผลกระทบมันเป็นอย่างไรบ้างนะ เราต้องวางใจทำใจให้เป็นกลางๆนะครับ คือเราจะไม่โลกสวยจนเกินไปเราไม่อนุรักษ์จนเกินไปและเราก็ไม่เข้าข้างชุมชนจนเกินไปนะเราต้องมองด้วยใจที่ เป็นธรรมใจที่เป็นกลางนะ ช้างก็ต้องอยู่ได้คนก็ต้องอยู่ได้แล้วจะทำยังไงให้อยู่ได้ด้วยกันทั้งคู่ไอ้การอยู่ร่วมกันนะมันอยู่ไม่ได้หรอกนะเพราะมันไม่ใช่ช้างเลี้ยง ถึงจะเป็นช้างเลี้ยงในปัจจุบันก็ อันตรายนะครับใครที่มีช้างแล้วก็ไม่ได้ทำงาน นะบางทีเอาช้างไปผูกไว้ช้างหลุดไปกัดกินพืชสวนของชาวบ้านก็จะต้อง ชดใช้เป็นจำนวนมหาศาลถึงกับหมดเนื้อหมดตัวเลยทีเดียวนะ ดังนั้นคนที่เลี้ยงช้าง ตอนนี้ก็หลายคน ที่ช้างมันขายไม่ได้ช้างมันแก่มันชราอะไรก็เอาไปปล่อยป่า แต่ช้างบางตัวที่มันเคยอยู่กับคนแล้วมันก็ไม่ยอมเข้าป่าหรอกนะพอเข้าไปเดี๋ยวมันก็ออกมาหาคนอีกนะแล้วช้างที่เคยเป็นช้างเลี้ยงมาก่อนเนี่ยมันจะ รู้จักนิสัยคนเป็นอย่างดีดังนั้นมันก็ จะพาพรรคพวกบริวารหลังจากที่ไปเข้ากับ ช้างป่าได้เนี่ยมันก็จะเข้ามาหากินในพื้นที่ของชุมชนได้อย่างง่ายดายเพราะว่าเขาก็เรียนรู้นิสัยคนมาแล้วนะ <coughs> ช้างเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างฉลาดนะฉลาดมากนะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตลอดเวลานะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอนการเดินทางต่างๆปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าช้างเนี่ยเดินทางเปลี่ยนเวลาแล้ว จากเดิมทีเนี่ย หลายปีมาเนี่ยเขาจะหากินกลางคืนแล้วก็ช่วง 10 โมงเช้าก็จะนอน นะก็จะตื่นอีกทีก็เที่ยง จากนั้นก็จะเล่นกัน หยอกล้อกันเล่นกันพักผ่อนกันตามอัธยาศัยก็ประมาณสักบ่าย 2 โมงก็จะส่งเสียงร้องก็จะเริ่มเดินทางอีกครั้งหนึ่ง แต่ปัจจุบันเนี่ยช้างจะเดินรวดเดียวเลยหลังจากหากินมา จะเดินรวดเดียว นะหรือเวลาที่เขาจะเดินทางไกลก็จะเดินในช่วงเที่ยงเลยนะ ก็จะใช้เวลาในการพักผ่อนในช่วง 10 โมง 11 โมงสักพักหนึ่งจากนั้นก็จะ ไม่พักต่อจะเดินเลยไม่รอเวลา นะทำให้การคาดเดาของเราก็ ผิดเพี้ยนไปได้นะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบลักษณะหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆมันเป็นวิวัฒนาการนะเพื่อความอยู่รอดของชีวิตนะและเผ่าพันธุ์และบริวารนะ อันนี้ก็เป็น เรื่องเล่า เล็กๆน้อยๆจากทีมงานช้างป่าทองผาภูมินะก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะมันหมดเรื่องเล่าแล้ว <laughs> มันก็เล่ามาเยอะดังนั้นพอเจออะไรนึกอะไรได้แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะ เพื่อเป็นข้อคิดบ้างหรือเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน ไม่มีอะไรจะทำไม่มีอะไรจะดูก็ลองมาดูช้างป่ามันก็เป็นความเพลิดเพลินไปอีกแบบนะครับ สำหรับคนที่ รักชีวิตของธรรมชาติ นะมันไม่ได้เสียหลายนะครับความรู้เนี่ยมันไม่ศึกษาไปก็ไม่ได้เสียหลายนะก็ ฝากกันไว้จากทีมงานช้างป่าทองผาภูมิสวัสดีครับ